พี่ครับพี่ครับ กล้องดองดาวโมเดลไปทางไหนครับพี่
โอ้ยทางโน้นเลยน้องเอ้ยนะทางโน้นเลย
สวัสดีครับไทสกลโซล่าเซลล์นะครับวันนี้ มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นชุดมินินอนนานะครับตอนนี้เป็น แบตเตอรี่ deep cycle 100 แอมป์นะครับ มีอินเวอร์เตอร์ modify sine wave นะครับ 3,000 VA นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ ให้2รูแล้วก็มีสวิตช์หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ อีก1หลอด อยู่ด้านนอกนะครับก็จะเป็น เบรกเกอร์แผงนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟเบรกเกอร์ปลั๊กไฟ แล้วก็ charger ขนาด 30 แอมป์นะครับเป็น PWM นะครับอันนี้เป็นการ ติดตั้งชุดมินินอนนานะครับ มีขั้วใส่หลอดไฟนะครับด้านบน อันนี้จะเป็นหลอดไฟแสดงเวลาแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ก็จะมี การตัดโหลดนะครับ ถ้าไฟดับนี่คือแบตเตอรี่ต่ำนะครับ นี่เป็นการตัดโหลดของหลอดไฟนะครับ จะพาไปดูแผงนะครับ แผงอยู่ด้านบนหลังคานี่ครับเป็นสวิตช์หลอดไฟของห้องน้ำนะครับตัวนี้ นะครับ เมนหลักของเราก็จะอยู่ตรงชุด control นะครับชุด ควบคุมของเรานะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวสำรองอีกที่หนึ่งครับ ใช้ปิดเปิด หน้าห้องน้ำเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบาย จะปิดเปิดที่ชุด control ของเราก็ได้นะครับ เราจะพาขึ้นไปดูแผงครับ แผงของเรานะครับ มีการดัดแปลงโครงสร้างนะครับ ให้รับกับทิศทางของดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้น ด้านนี้ครับ แล้วก็จะเฉลียงลงมาลงด้านนี้ครับ เราก็เลยต้องทำองศาแผงใหม่นะครับ หลังคาลูกค้าไม่ได้องศาครับ จะได้แค่ช่วงบ่ายนะครับ มีการดัดแปลง modify นิดหน่อยนะครับผม สาย PV นะครับขึ้นมา เราก็จะยก องศาแผงขึ้นนะครับ เป็นวิวนะครับ สวยงามนะครับ บ้านสวนนะครับ ลืมนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อนะครับ 0801984639 นะครับ ไทสกลโซล่าเซลล์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม